สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ คุณผู้ชมอาจจะยังเข้าใจกันอยู่นะคะว่าพืชผักที่เรารับประทานกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ มีวิธีการที่เกษตรกรทำการเพาะปลูกด้วยการใช้ดินเป็นองค์ประกอบ จริงๆแล้วค่ะในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ด้วยความก้าวหน้าทางด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้มีการพัฒนารูปแบบของการปลูกพืชผัก รวมไปถึงเรื่องของการปลูกผลไม้ชนิดใหม่ๆขึ้นมา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ดินเป็นองค์ประกอบ นั่นก็คือรูปแบบของการปลูกพืชผักนะคะ ด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการดังกล่าวนี้นะคะ เกิดประโยชน์อย่างมากมายสำหรับเกษตรกรนะคะ รวมถึงในเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการของพืชผักที่ปลูกด้วยระบบนี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับรูปแบบนี้นะคะ ระบบไฮโดรโปนิกนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับการปลูกพืชผักนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั้น จริงๆแล้วค่ะ ถือว่ามีการยอมรับแล้วก็มีการใช้วิธีนี้กันมาหลายยุคแล้วนะคะ อย่างยาวนานพอสมควรเหมือนกันค่ะ โดยวิธีการดังกล่าวเนี่ยก็จะนิยมทำกันนะคะในต่างประเทศ รวมไปถึงในขณะนี้นะคะ ประเทศไทยของเราก็นิยมนำวิธีดังกล่าวมาใช้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการปลูกพืชนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั้นนะคะคุณผู้ชมนิยามง่ายๆค่ะของการปลูกพืชด้วยระบบดังกล่าวเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นการปลูกพืชโดยไม่ต้องใช้ดินค่ะจะมีการใช้วัสดุอย่างอื่นเข้ามาทดแทนนะคะแทนการใช้ดินเป็นองค์ประกอบในการปลูกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการนำวิธีนี้เข้ามาค่ะจะช่วยลดข้อจำกัดลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสภาพของดินไม่ว่าจะเป็นปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็มหรือแม้แต่ดินที่อาจจะมีค่า พี เอช ไม่เหมาะสมนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีความไม่เหมาะสมแล้วจะทำให้ผลผลิตนะคะที่ออกมานั้นต่อไร่ค่ะก็จะมีคุณภาพรวมไปถึงคุณค่าทางโภชนาการที่ไม่ดีมากเพียงพอนั่นเองค่ะสำหรับรูปแบบของวิธีการปลูกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการกำหนดไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ค่ะการควบคุมอุณหภูมินะคะต้องจัดวางให้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม สำหรับการปลูกพืชนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นการปลูกพืชลงบนสารละลายค่ะที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต่างๆนะคะซึ่งรากของพืชผักต่างๆหรือแม้แต่ผลไม้บางชนิดที่ทำการปลูกด้วยระบบดังกล่าวนี้นะคะรากค่ะก็จะสัมผัสโดยตรงนะคะกับสารละลายนะคะที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้โดยตรงค่ะสำหรับจุดเด่นของการปลูกพืชนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั้นค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าจะมีคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านปริมาณด้านมาตรฐานค่ะเรื่องของผลผลิตที่ได้นะคะคุณภาพของผลผลิตค่ะเพราะว่าอะไรนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างละกันนะคะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะเลือกเอาต้นกล้าหรือว่าต้นพันธุ์ที่ดีๆนะคะเข้ามาทำการเพาะปลูกในระบบนี้ได้นะคะก็จะได้ผลิตผลที่ออกมานะคะมีความสวยงามแล้วก็ได้จำนวนมากอีกทั้งนะคะในเรื่องของระยะเวลาค่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบกันต่อไร่ต่อปีแล้วเนี่ยนะคะก็จะให้ผลผลิตที่มากกว่าการใช้ดินเป็นองค์ประกอบในการปลูกพืชนั่นเองค่ะและที่สำคัญก็คือว่าระยะเวลาในการปลูกแต่ละครั้งนะคะก็จะน้อยกว่าอีกด้วยฟังแบบนี้แล้วนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะวิธีการปลูกพืชนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั้นจะยุ่งยากหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องควักเงินในกระเป๋าของเรานะคะมาทำการปลูกพืชด้วยระบบดังกล่าวนี้เราจะต้องลงทุนสูงหรือเปล่าจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องเรียนว่าไม่ได้ยุ่งยากรวมไปถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนั้นก็ไม่ได้สูงแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้เป็นเพราะว่าเรามีความก้าวหน้านะคะทางด้านของนวัตกรรมเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยค่ะคุณสามารถปลูกกันได้ง่ายๆเลยนะคะปลูกแล้วคุณสามารถรับประทานได้เองนะคะเพียงแค่มีชุดปลูกนะคะแบบอเนกประสงค์ที่เป็นระบบไฮโดรโปนิกนะคะคุณก็สามารถทำกันได้ง่ายๆที่บ้านของตัวคุณเองนะคะและที่สำคัญคือว่าคุณสามารถเลือกพื้นที่ที่คุณจะทำการเพาะปลูกนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกได้ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะสิ่งที่ได้ออกมานะคะแน่นอนว่าในเรื่องของพื้นที่ค่ะใช้พื้นที่เพียงน้อยนิดเท่านั้นแต่ได้ผลผลิตนะคะออกมาจำนวนมากค่ะผักที่ได้ออกมานะคะหรือว่าพืชที่คุณปลูกขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะมีความปลอดภัยปลอดสารพิษค่ะสดสะอาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำงานของคนเรานะคะในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะหนุ่มสาวค่ะที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะในการที่จะมาดูแลนะคะพืชผักผลไม้นะคะแต่ว่าวิธีการนี้คือไม่ต้องดูแลกันแบบยุ่งยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากปลูกง่ายแถมที่สำคัญนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงอย่างที่เรากังวลกันแต่อย่างใดค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการปลูกพืชในระบบไฮโดรโปนิกนั้นนะคะคุณปลูกแล้ว เรื่องของผลเอ่อเรื่องของประโยชน์เนี่ยนะคะได้ประโยชน์อย่างไรกันบ้างแน่นอนค่ะอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมนั่นเองค่ะเพราะว่าเราสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมที่อยู่บริเวณรอบๆนะคะของพืชผักที่เราทำการปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกได้นะคะได้ผลผลิตค่ะตามปริมาณที่เรามีตามที่เราต้องการนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับการปลูกพืชผักนะคะด้วยการใช้ดินนะคะใช้วิธีการแบบเดิมๆเนี่ยนะคะเราก็อาจจะไม่คำไม่สามารถที่จะคำนวณผลผลิตต่อไร่นะคะหรือว่าต่อหนึ่งแปลงของเราได้นะคะทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของสภาพดินแม้แต่เรื่องของสภาพภูมิอากาศก็เป็นผลสำคัญเหมือนกันค่ะที่ทำให้ผลผลิตที่ออกมานั้นนะคะไม่เป็นไปตามต้องการแต่ว่าการปลูกพืชผักนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกคุณสามารถนะคะกำหนดเรื่องของผลผลิตแล้วก็ที่สำคัญคือได้ผลผลิตมากตามที่คุณต้องการได้อีกด้วยค่ะระยะเวลาใช้ระยะเวลาน้อยกว่าอย่างแน่นอนคุณภาพก็ดีกว่าเดิมอีกด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลค่ะในเรื่องของกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ดินนะคะในการปลูกพืชผักแล้วนะคะจะไม่เกิดโรคนะคะที่เกิดขึ้นในดินนะคะหรือแม้แต่การที่เราจะต้องมีการเตรียมหน้าดินนะคะตรงนั้นเราต้องเสียงบประมาณในการใช้จ่ายลงไปนะคะการจำกัดวัชพืชหรือแม้แต่แมลงต่างๆก็จะต้องเอ่อใช้เงินนะคะแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงใช้สารเคมีต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นการลดทอนในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ลงไปนั่นเองค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องของการประหยัดน้ำค่ะน้ำถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการเพาะปลูกแต่ว่าการปลูกพืชด้วยระบบไฮโดรโปนิกนี้ค่ะเราใช้น้ำในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะคะเพียงแค่คุณมีภาชนะค่ะหรือว่ามีระบบของการทำงานนะคะของน้ำเป็นระบบวนเนี่ยนะคะเพียงแค่เปิดปิดนะคะเพียงเท่านี้เองค่ะก็สามารถทำงานในระบบไฮโดรโปนิกได้แล้วนะคะจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงการปลูกพืชนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกค่ะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคงจะเคยได้ยินข่าวกันมาอยู่เหมือนกันนะคะว่านักวิทยาศาสตร์ค่ะเคยมีการนำเสนอข้อมูลหรือว่าคิดค้นนะคะว่าอยากจะให้มีการนำระบบการปลูกพืชผักนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนี้ไปใช้นะคะในสถานีอวกาศยานอวกาศค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสามารถนำไปปลูกได้หรือว่าทำได้จริงซึ่งขณะนี้เราคงได้เห็นภาพของเอ่อการทดลองนะคะหรือว่าการแสดงผลกันอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าวิธีการดังกล่าวเนี่ยสามารถทำงานได้จริงและเห็นผลจริงเวลานักบินอวกาศนะคะขึ้นไปนะคะก็จะมีพืชผักสดๆนะคะให้กับนักบินอวกาศได้รับประทานกันอีกด้วยเนี่ยวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะเอาละนะคะได้ยินข้อมูลกันมาแบบนี้แล้วนะคะไปดูกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่า สำหรับพืชผักนะคะที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั้นนะคะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันว่ามีอะไรกันบ้างและพืชผักที่ปลูกมานั้นนะคะมีคุณค่ามีประโยชน์ทางโภชนาการอย่างไรกันบ้างค่ะไปดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือ Red Oak ค่ะคุณผู้ชมสำหรับ Red Oak เนี่ยนะคะก็มีการปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่ได้จาก Red Oak นะคะคุณค่าทางโภชนาการก็คือว่าเขาจะมีกากใยสูงค่ะจะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะคะบำรุงสายตาค่ะบำรุงผิวพรรณบำรุงเส้นผมบำรุงประสาทนะคะบำรุงกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็นอกจากนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะคะเรื่องของปากนกกระจอกสามารถป้องกันโรคปากนกกระจอกได้ด้วยนะคะต้านอนุมูลอิสระค่ะมีธาตุเหล็กสูงมีวิตามินซีสูงอีกด้วย ต่อมานะคะเราไปดูกันนะคะสำหรับพืชผักที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงต่อมาก็คือ green oak นั่นเองค่ะคุณผู้ชมสำหรับประโยชน์ที่ได้รับนะคะคุณค่าทางโภชนาการก็ไม่ได้แตกต่างจาก Red Oak แต่อย่างใดค่ะก็คือว่าป้องกันโรคปากนกกระจอกนะคะบำรุงผิวบำรุงประสาทบำรุงกล้ามเนื้อบำรุงผิวพรรณบำรุงสายตานะคะแต่ที่จะมีความโดดเด่นเนี่ยนะคะก็คือว่าเขาจะสามารถป้องกันคนที่มีปัญหาโรคหวัดได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหวัดนะคะก็ลองหา green oak นะคะมาเลือกปรุงอาหารหรือว่ามาเลือกรับประทานกันดูค่ะมาดูต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ butterhead นะคะก็จะมีกากใยสูงค่ะจะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารเช่นเดียวกันนะคะบำรุงตาบำรุงผมบำรุงประสาทนะคะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะที่อ่อนแรงด้วยเช่นเดียวกันเรื่องของปากนกกระจอกสร้างเม็ดเลือดนะคะแล้วก็มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะเพราะว่าใน butterhead เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะรวมไปถึงลดคอเลสเตอรอลให้กับร่างกายอีกด้วยนะคะมาดูต่อไปกันดีกว่านะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับพืชผักที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกนะคะมีมากมายจริงๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดฝอยที่อาจจะเปราะบางไม่แข็งแรงค่ะคุณต้องเลือกพืชอย่างคอสนะคะเพราะว่าจะช่วยแก้ปัญหาค่ะเส้นเลือดฝอยเปราะบางหรือว่าแตกง่ายนะคะจะช่วยได้นะคะอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตานะคะบำรุงผิวนะคะบำรุงประสาทนะคะมีกากใยช่วยในการย่อยสูงอีกด้วยค่ะต่อมานะคะผักบุ้งจีนค่ะผักบุ้งจีนก็มีการปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมจะช่วยบำรุงเลือดค่ะบำรุงกระดูกบำรุงฟันนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าในผักบุ้งจีนนั้นมีคลอโรฟิลอยู่สูงนะคะจะช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเราอีกด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมี พืชผักอีกหลายชนิดเลยค่ะคุณผู้ชมที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการอย่างมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งโชจีนนะคะมีปวยเล้งนะคะผักกาดแก้วผักกาดแก้วนี่จะช่วยในเรื่องของท้องผูกได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีฤทธิ์นะคะเป็นยานอนหลับอ่อนๆอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายชนิดเลยค่ะคุณผู้ชมที่มีการค้นคว้านะคะแล้วก็สามารถนำมาปลูกในระบบไฮโดรโปนิกได้แล้วก็มีประโยชน์กับชีวิตมนุษย์ของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะได้เห็นประโยชน์นะคะของผักที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกแล้วนะคะรวมไปถึงนะคะคุณผู้ชมวิธีการปลูกพืชผักนะคะด้วยระบบไฮโดรโปนิกนั้นค่ะคุณสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านเรื่องของค่าใช้จ่ายนั้นก็ไม่ได้สูงแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้ชมค่ะให้ลองนะคะหันมานะคะรักสุขภาพกันให้มากยิ่งขึ้นลองเลือกค่ะพืชผักนะคะที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกรวมไปถึงพืชผักที่ปลอดสารพิษนะคะเพราะว่าจะทำให้ร่างกายของคุณนั้นแข็งแรงนะคะแล้วก็จะสามารถต่อต้านโรคภัยได้อย่างมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์กันค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะในช่วง Most Insight ค่ะครั้งหน้าแน่นอนว่าดิฉันจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องกลับมาติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะเรื่องของการเกษตรความสวยงามค่ะรวมไปถึงด้านการแพทย์ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ในรอบโลกของเราในรอบตัวของเรานั้นเกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ทุกวันจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามการรายงานกันอยู่ที่หน้าจอตรงนี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ